สวัสดีค่ะ สิมาถ่ายทำเรื่องเกสรที่เก็บบ่ทันค่ะพี่น้องสิเป็นแบบนี้ค่ะแมลงสิเอาไปก่อนเนาะแต่ก็ต้องแบ่งปันกันไปค่ะสำหรับแมลงเพราะว่าเราสิได้ไปผสมดอกบักม่วงนำแหน่บักนาวน้ำแหน่ เขามีหลายดอกไม้อยู่ในนี้ค่ะ ก็ต้องแบ่งปันแมลงไปเนาะ สำหรับการถ่ายทำกว่าสิเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ ปัญหาหลายอุปสรรคหลายค่ะพี่น้อง เออบ่ว่าจั่งแต่สิเป็นดอกไม้นี่ก็บ่ถือว่าอุปสรรค ถือว่าแมลงมาตอมนี่ก็บ่ถือว่าเป็นอุปสรรคค่ะราบรื่นไปด้วยดีค่ะเพราะว่าเราซอยแบ่งปัน อ่าผลหมากรากไม้เฮาที่ ได้อยู่ได้กินอยู่ตอนนี้ล่ะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สั้นๆพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้ที่กดเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพียงลำพังค่ะพี่น้องกว่าสิผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอุปสรรคการถ่ายทำก็มีหลายคือกันค่ะเนาะ แล้วก็คันเพิ่นเข้ามานี่ก็เป็นภาพสิบ่สวยงามค่ะเป็นภาพที่เสียหายแล้วก็ยึกยักยึกยักค่ะพี่น้องนั่นคือการเพิ่นเข้ามา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอออุปสรรคค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับอุปสรรคหลายๆก็ได้เนาะ ที่เข้ามาซอย อ่า แบ่งปัน ให้เฮาเกิดความทุกข์ทางด้านจิตใจค่ะ ถ่ายทำผู้เดียวก็สิเว้าจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปถ่ายทำอยู่สวนเผยไผเนาะค่ะ อยู่ในสวนเจ้าของค่ะพี่น้อง คลิปนี้ค่ะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะสำหรับการแบ่งปันแมลงแหน่ สำหรับผู้เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ